วงโป่งล่างอาคาหาสี พร้อมที่สิทำการแสดงแล้วครับ บานนี้ โสภมัสนโดปะลุลวงถึงเข้าที่พระพุทธศาสนายุการศักราชว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรษา อันเป็นปัจจุบันสมัยจันทรคติได้ตั้งอยู่ปีทอ พุทธศาสนายุการศักราชว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรษา อันเป็นปัจจุบันสมัยจันทรคติได้ตั้งอยู่ปีทอ สวรรณมาศ ชนทปาบาจจันทสีดิถีเป็นเข้าที่สุริยคติการสิงหาคมมามาศ ภาวะทศมาสุรทินโสรวานโดยการบริเชนก่อนนี้เล ขากราบการนบน้อมคมใส เซินเอาไทยไพ่ฟ้าวาจง อุปรินจรเซินลงยังโฮมโขงคุมเขนคู่ หากอาบาสะพมิงสิงยัง ระดาตั้งให้เลื่อนยังทั้งปวง แล้วแห่นแทนกังสู่ควงเขนทา ขอเสิน อาราธนาพระพุทธสุดยิ่งแล้วมาเป็นแก้วมงคลยอดยิ่ง ข้าขอเป่า
ถึงเท่าแทนไทย
เทพไทยด่วนมาเป็นมิงประสิทธิสันสิงให้สมพระพรชัยแล้วว่ายืนยง เลี้ยวบานนี้ เนื่องในวันและวาระได้เคลื่อนเลื่อนย้ายมายังยังเข้าที่สิบสองสิงหาคมมามาขอพบวาวโลกาสเกกานาวุฒิเป็นที่เฉลิมพระนราชนมาบ้านพระราชชนนานีพันปีหลวงฝูงขาทั้งปวงเตรียมตกแต่งตั้งเยสุมังคลังบายสีผู้แนวดีดาเดิมแต่งเติมต่างประเทศใต้หมายมาไทยให้หุ่งแจงก้อนแป้งเพิดภาคปะกอแล ปี งคำพรทอนถวายสิวาวาย นี่ก่อนเล สาหัสสนิโต เทวินโท มหาเตโช มหิทธิโก ปารมลาชมาตยาสิริกิติติ วิสุตตา ปุญญา ธิกาลสัมปันนาไทยกานังอติปิยา ปสุตตมังคะเลกาเยเทตุสา วรมังคลังรัตนัตตยานุภาเวนะสาพเทวานันเตชะสา โสภคาราชมาตาสาที่ข้าโยกานิลามายา วันโนเปตาภาลุเปตานิโสกาหนตุ นิพพยา อิทธิงปะโปตุเวปุลลังวิรุณหิงจุตตาลิงสัทธา ทานสาปุญญา นุภาเวนะสุขิตาโหนตุ ไทยกา
น้อมนบอ่านสันสิงสุภสิทธิเตชยาวริธิสวัสดีให้มีพร้อมภาวา จงมาพร้อมอาราธนาเอามาห้องจงพุนเพิ่มพิพัฒนา ว่าพร้อมขยอ ถาขึ้นมาน้องเพ่งพร้อมเพียงคำบอกให้เลิงเลิงลำสามสั่งที่ฐานก็ระบวนบันไทยว่าซ้ำสันว่าทอนั้นปริปุนนั่งขึ้นยังพันว่าสมบอนบันอันพระพรชัยศรีอติเรกนั้นมีอนัตเนืองในเฮืองแล้วให้โยดยิงเป็นยิ่งแก้ว
จบเจอแล้วปะหน่วยแนวรัตนาพุงภาวาเดมาสุดขวัญ
ได้ยอดเส้นพาขวาน
ก็ระบวนควรของผู้สุอัน
ทุบหอบหอบทวนที่ล้วนผู้สวน
พากันโยละหยาดหน่วยหน่วยได้มางาน
จังได้แอละเอ็นฟอนโยตอนบ่ใส่กัน
เสกสลองในเนืองนั้น
สลองในเนืองนั้น
เนื่องในวัน
ในวันสุภาษี ว่าให้หยุด
ว่าให้อยู่ดีเยอะ
ผู้เพียงเก่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ผู้ยัง พระบรมราชินีนาถาผู้ราชชนนานีพระพันปีหลวงผู้เป็นสี มานีหงมุง ให้หุ่งเฮืองพระเกียรติกองกระเดืองกายพยันตรายใดขอจงได้ไกลห่างสิ่งประสงค์กระจงให้สริดได้ผู้สยางวันนาเสียมีเสา
ให้หุ่งเฮืองพระเกียรติก้องกระเดืองไกล พยันตรายใดขอจงได้ไกลห่างสิ่งผสมกระจงให้สฤษได้ผู้สุยา ให้อยู่เป็นเสียมีเสา
เยอะ
ให้ใส่งามอยู่บ่จางให้สุขเกษมอยู่เยืนยัง
ใส่งามอยู่บ่จางให้สุขเกษมอยู่ยืนยาง เป็นจังหวันที่ไป
ให้บารมีพระเฮืองไกร
นั้นอยู่
สา
โอ้
ธุ